อีกครั้งหนึ่งนะครับกับเพจ Dire Wolf นะครับวันนี้ก็จริงๆเราก็ชนะแล้วนะครับไม่คิดว่าจะชนะได้ด้วยตัวนี้ นะครับไม่คิดจริงๆเพราะว่าตีก็ช้า นะครับตีก็ช้า นะครับแล้วก็เหมือนท่าก็แบบไม่ค่อยมีอะไร ท่ากระโดดกินโซอย่างเดียวนะครับตัวนี้ถ้าสมมติว่าเราตี ตัวของศัตรูได้เนี่ยมันจะมี เม็ดก๋วยจี้นะครับสีชมพูชมพูให้เราเก็บนะครับซึ่ง ผมก็ไม่คิดว่านะครับผมจะเอาชนะ ลาดบอร์ดได้ด้วยตัวนี้นะครับแต่ว่าที่น่าสนใจคืออีตัวนี้ครับพอเก็บเม็ดก๋วยจีเขาเนี่ย เราสามารถกินนะครับคล้ายๆกินโซที่เราเก็บมาแล้วก็เพิ่มเลือดได้ นะครับผมก็เลยมาลองเซตนะครับเซต item แนวนี้นะครับก็คือมี Forest นะครับอันนี้เขาบอกว่า นะครับเพิ่มเลือด 10นะครับทุกๆ60วินาทีนะครับเก็บครบ4อันนะครับผมจะคล้ายๆกับป้องกัน damage นะครับได้ประมาณ 40% นะครับอันนี้ แล้วก็มีลาเวนนะครับลาเวนเขาบอกว่าหลังจากที่เราโดนตีเนี่ยมีโอกาสที่เราจะคล้ายๆกับเหมือนสะท้อน damage นะครับออกไป นะครับถ้าว่าเก็บครบ4ก็อารมณ์ประมาณว่าเหมือนจะสะท้อนแรง นะครับทุกๆ10วิที่เราเสียไปมันจะ เพิ่มเกาะอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะครับลาเวนอันนี้ส่วนตัวของสปอนไม่ได้ใช้นะครับใช้จริงๆแล้วหลักๆคือใช้เป็น Force Rate กับ Revenge นะครับผมใช้2อันนี้ นะครับซึ่งเราก็ตีตีไปเรื่อยไม่ทำอะไรเลยครับกดตีเนี่ยกดตี ตีตีเสร็จดูดโซกินเลือดตีตีดูดโซกินเลือดมาเรื่อยๆนะครับผลสุดท้ายเราก็มาเอาชนะอีตัวนี้ได้นะเพราะว่าตัวเนี้ย คือเหมือนเขายิ่งกินโซอ่ะ เนี่ย เหมือนเขายิ่งกินโซเหมือนเขายิ่งแบบถึก แล้วคือตัวถึกมากอ่ะเนี่ยผมยืนตีบอสแบบยืนตีตีหน้าด้านๆเลยนะครับยืนตีอย่างเงี้ยเลย ด้านผลสุดท้ายเราก็ชนะนะครับก็เลยจะมาแนะนำนะครับอีกเซตหนึ่งถ้าหากว่าเราแบบอยากเล่น โง่ๆนะครับไม่มีตัวของ skill play เดินตีอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยเดินตีอย่างเดียว ตีตีเก็บ soul กินเลือดตีตีเก็บ soul กินเลือดนะครับเราก็สามารถใช้เซตนี้ได้นะครับอันนี้คือเซตของ คนที่เหมือนแบบไม่ค่อยมี skill play เท่าไหร่เหมือนผมนะครับเรียกได้ว่ากากเลยเราก็เอาชนะได้นะครับด้วยตัวนี้ จริงๆไม่ได้กดอัดไว้เพราะว่าไม่คิดว่าจะเอาชนะได้ นะครับโอเค วันนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ มาแนะนำเฉยๆไง บ๊ายบาย